อัปเกรด บี เอ็ม อย่างไรแบบตรงรุ่นให้เสียงดีแตกต่างมากกว่าเดิมมากๆ คลิปนี้ผมจะพาไปชมครับ สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พามาชมการอัปเกรดนี่ครับ BMW G ยี่สิบ สามสองศูนย์ D ครับ คันนี้เรียกว่าเป็นการอัปเกรดเครื่องเสียงใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ทีนี้จะแนะนำสองส่วนกันก่อนว่า การทำให้วิทยุเดิมเสียงดีนั้นนะครับ เราต้องเริ่มต้นที่ DSP Amp กันก่อน เพราะว่า DSP Amp เนี้ยจะเป็นส่วนในการสร้างคุณภาพเสียงใหม่นะครับ แล้วก็มีการระบบปรับแต่งเสียงที่เพิ่มเข้าไป ซึ่งเป็นสิ่งที่วิทยุเดิมจะไม่มีนะครับ และตอนนี้มีแอมป์ขับนะครับ ให้เนื้อเสียงและพลังที่มากกับลำโพงหรือแอมป์เดิมของรถ เราเลือกใช้ของ Audison รูป เอฟ แปดจุดเก้า bit นะครับ ทีนี้ไฮไลท์ของคันนี้คือเรื่องของการสตรีมมิ่งเสียงด้วยบลูทูธแบบ Hi-Res เราเพิ่มกล่อง Bcon เข้าไปทั้งเราสามารถเล่นเสียงตรงนะครับ ข้ามไปสู่แอมป์เพราะฉะนั้นเสียงจะดีมากกว่าการเล่นเสียงตรงไปที่บลูทูธของวิทยุเดิมแบบมากมายทีเดียว ก่อนที่เป็นเรื่องของลำโพงนะครับ เราจะมีการ damp ภายนอกประตูรถก่อน เพราะว่าการ damp นะครับจะมีส่วนในการลดเสียงรบกวน และทำให้โครงสร้างของตัวที่ยึดตำแหน่งลำโพงเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เราเลือกใช้แผ่นแบบ premium grade ของ เอส ที พี รุ่น Black Silver นะครับ เราไม่ได้ปิดทั้งแผ่นนะฮะ เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ค่อยๆ ประกอบประกอบ เพื่อหลบในส่วนของเซ็นเซอร์ และสายไฟต่างๆ ให้อยู่คงเดิมครับ ลำโพงของคันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนใหม่เช่นกันเป็น Audison ทั้งเซตเลยครับ ลำโพงของ Audison นะครับจะเป็นแบบตรงรุ่นของ บี เอ็ม โดยเฉพาะ ปลั๊กเดิม ตำแหน่งเดิม เบ้าเดิม แต่ให้รายละเอียดเสียงที่มากกว่า เมื่อเทียบในส่วนของดอกลำโพงแล้วคุณจะเห็นเลยครับว่าดอกลำโพงที่ติดรถมานะครับกับดอกลำโพงใหม่ของ Audison เนี่ย จะมีความแตกต่างในแง่ของโครงสร้างรายละเอียดนะครับ มีความสวยงามที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเสียงก็ออกมาแตกต่างเช่นกันนะครับลำโพงคันนี้นะครับจะมีอยู่ สอง ส่วนก็คือส่วนที่เป็นแบบกลางแหลมกับเป็นบูฟเฟอร์ใต้เบาะนะครับบูฟเฟอร์ใต้เบาะก็เหมือนกันนะครับ ดีไซน์เหมือนเดิมเบ้าเดิมนะครับ แต่มีรายละเอียดของโครงสร้างที่ดีกว่า เพื่อให้ได้เสียงต่ำเสียงเบสที่มากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ครับลำโพงนะครับเปลี่ยนหมดเลยคู่หน้านะครับคู่หลังใส่ตำแหน่งเดิมเป๊ะ เบ้าเดิมเป๊ะนะครับ มี center นะครับ และมีวูฟเฟอร์ใต้เบาะทีนี้เมื่อเราปรับจูนผ่านจาก DSP Amp ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถการ manage เรื่องของความถี่ ให้ได้มีความไพเราะสร้างเวทีเสียงที่มีความโฟกัสได้มากกว่าวิทยุเดิมด้วยครับ และนี่คือคอนเซปต์ของการอัปเกรดคุณภาพเสียงใน BMW G ยี่สิบ สามสองศูนย์ D คันนี้แบบครบสมบูรณ์แบบตั้งแต่การสร้างคุณภาพเสียงใหม่จาก DSP Amp Bluetooth แบบ Hi-Res ตรง และลำโพงแบบตรงรุ่นทั้งเซตครับ และถ้าเกิดใครใช้ BMW อยู่และอยากอัปเกรดคุณภาพเสียงแบบตรงรุ่นของคุณเป็นรุ่นไหน คุณสามารถทัก inbox สอบถามเราที่ Humming Car Studio ได้นะครับ เรามีหลากหลายโซลูชันที่แบบตรงรุ่นให้กับคุณแน่นอนนะครับผมร้านเราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากเราครับผม สวัสดีครับ